ครับสวัสดีครับพี่น้องครับรักอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับวันนี้ครับบรรยากาศสดๆที่เก่าครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาแกงเห็ดครับพี่น้องครับเห็ดนี่ลวกไว้แล้วครับพี่น้องมีสุแนวเห็ดครับ เห็ดไข่เห็ดปวก โอ้หลากหลายครับหลากหลายเห็ดเลยพี่น้อง นี่ครับสดๆครับลวกไว้แล้วครับ ได้มาจาก ครับทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องนี่พอดีพยายามบ้านนะครับพี่น้อง พ่อแม่ก็เลยเอาเห็ดลวก มาให้นะครับพี่น้องผมก็สิว่าจะมาแกงสู่พี่น้องเบิ่งนี่นะครับพี่น้องครับนะครับกินนำกันครับมื้อนี้ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ ทางไทยทางลาวทางต่างประเทศก็มากินนำกันเด้อครับ พ่ออีเมียเองก็ได้พี่น้องเอานะบ่าวคือว่านั่นนะครับ อาจจะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันครับพี่น้องง่ายๆครับพี่น้องครับครับสูตรอีสานบ้านเฮาโดยแท้เลยครับติดตามเด้อครับผม เอาตามมาเลยครับพี่น้องครับมาแกงเห็ดนำกันพี่น้องบัดนี้นี่ครับเครื่องพี่น้องบ่มีหยังหลายครับ ตะไคร้ พริกครับตำเรียบร้อยครับพี่น้อง กับเกลือครับพี่น้องใส่เกลือนะครับพี่น้อง เกลือลงไปก่อนครับนี่ครับตามด้วยเครื่องเลยครับเนี่ยตะไคร้กับพริกครับง่ายๆครับนี่ครับแกงเห็ด สูตรอีสานบ่มีหยังหลายครับพี่น้อง นี่ครับ รอหม้อเดือดครับ หม้อเดือดน้ำเดือด เราจะมาตามครับเดี๋ยวเอาเห็ดมาลงพี่น้องครับง่ายๆง่ายๆเลยครับพี่น้องครับแกงเห็ดสูตรอีสานเฮาครับบ่มีหยังมากมายครับพี่น้องครับ ติดตามครับผม ตามต่อเลยครับพี่น้องครับนี่ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง นี่ครับเห็ดเห่าครับ คุณแม่เราต้มมาให้เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ เห็ดรวมเลยครับเห็ดปวกเห็ดไข่ เห็ดกอครับพี่น้องมีมาทุกอย่างครับเห็ดมีชิ้นน้ำเห็ดครับนี่ครับ ก็แซ่ไปถ่ายอย่างดีครับพี่น้องลงเลยครับ โอ้ย มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันครับ ทางไกลทางไกลทางต่างประเทศก็มากินนำกันเด้อครับครับแกงเห็ด แซ่บๆครับมื้อนี้ครับพี่น้อง กันความแซ่บเดี๋ยว น้ำเดือดหม้อเดือดจะมาติดตามด้วยกันครับพี่น้องครับจะมาปรุงนำกันเด้อครับผม มากินนำกันพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับนี่ครับแกงสูตรอีสานบ่มีหยังมากมายครับ ติดตามครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับนี่ครับแกงไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆครับ จะประมาณจัก10 นาทีครับพี่น้องครับเห็ดมันสุกก็คักก่อนครับพี่น้องเฮาจังเอามากินจังปรุงครับพี่น้อง รับประกันความแซ่บนะครับพี่น้องนี่ครับร้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เมนูอีสานครับเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง ทางไกลทางไกลนะครับเด้อทางไทยทางลาวทางต่างประเทศครับ มาเบิ่งนำกันมาเฮ็ดนำกันนะครับมากินนำกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ อยู่ครัวคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้บรรยากาศดีครับฝนก็สิตกครับพี่น้องครับพายุเข้าครับทาง ร้อยเอ็ดครับพี่น้องทางหนองฮีเด้อครับพี่น้องครับผม เอารอให้เห็ดสุกครับจึงมาปรุงนำกันอีกรอบนึงพี่น้องครับ มาตามต่อครับพี่น้องครับเริ่มเดือดแล้วครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ใบบักกอกครับพอดีหาผักติ้วบ่ได้ครับพี่น้องใส่ใบบักกอกแทนก็ได้ครับพี่น้องแซ่บเหมือนกันครับ คือความสมครับความแซ่บพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับพี่น้องทิ่มลงไปเลยครับ ครับขาดบ่ได้ครับลูกโดดพี่น้อง บดลงไปเลยครับ นี่ครับมะขามเปียกจักหน่อยครับเพื่อความสมความหวานความแซ่บครับ ลงไปเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งสีสันหน้าตาแล้วพี่น้องมันได้กินบ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังไงครับพี่น้องนี่ แกงเห็ดสูตรอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็แกงให้กินแบบนี้เฮ็ดง่ายๆครับอาหารอีสานครับ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับพี่น้อง กำลังเดือดเลยครับนี่ครับ เอารอสักครู่ครับพี่น้องยังมาปรุงกันครับอันนี้สิแล้วแล้วครับนี่ ยังได้ครับพี่น้องครับนะครับเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ครับ สูตรอีสานครับเป็นยังไงครับปรุงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายนัวหลายครับบ่ใส่บ่แซ่บครับ อาหารอีสานต้องมีผงนัวครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยคนมากเลยพี่น้อง หอมตะไนครับ ที่เด็ดครับพี่น้องนี่ครับปลาแดกปลาแดกครับปลาร้าปลาร้า ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องครับ ปลาครับน้ำปลาน้ำปลา นี่ครับพี่น้องน้ำปลาครับ มาชิมรสชาติเบิ้งครับพี่น้องมา ที่ไป นี่ครับอาหารอีสานเฮ็ดยังไงครับบ่มีแนวปรุงเครื่องปรุงก็บ่มีหลายอย่างหลายครับ สุดยอดเลยพี่น้องใช่ ขาดความนัวจักหน่อยครับ นี่ครับลงปีครับพี่น้องปลาแดก นัว100%เลยครับบัดนี้ ผักครับพี่น้องบัดนี้ ขาดบ่ได้ครับนะครับแกงเห็ดต้องมีผักอีตูครับ ใบแมงลักผักอีตูนะครับพี่น้องใส่ลงไปเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ไปแล้วครับปิดแก๊สเลยครับพี่น้องบัดนี้ แซ่บแล้วครับสุกเรียบร้อยแล้วครับแกงเห็ดแซ่บๆเลยพี่น้องมากินกันเด้อครับผม นี่พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับ สดๆเลยครับนี่ครับโอ้ยน้องเอ้ย เอา มาสรุปกันครับพี่น้องบัดนี้สุดท้ายแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมากินนำกันครับทางไกลทางไกลทางต่างประเทศนี่ครับพี่น้องแกงเห็ดสูตรอีสานบ้านเฮาครับ ลูกโดดครับพี่น้องขาดบ่ได้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อครับที่ติดตามนะครับคลิปอีสานบ้านเฮาใจเกินร้อยนะครับเดี๋ยวกดติดตามกด Subscribe นะครับพี่น้องครับ สิบ่พลาดในคลิปต่อๆไปครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม